เพิ่งเกิดมาวันจันทร์ก่อนนู่น
เล่นสวัสดีเลยครับ
วันจันทร์ที่แล้วเหรอ อ้าวมา สวัสดี
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
มา
เล่นลูกเจี๊ยบ
ล็อกประตูให้ด้วย
ล็อกประตูแป๊บนึง
พูดนู่นเนี่ยแหละ
เด็กๆมาทำอะไรกัน ทำอะไรกันคะ
จะมาจับลูกเจี๊ยบ
จับลูกเจี๊ยบครับ
ไหนอะลูกเจี๊ยบ
ที่อยู่ห้องนี้
โอ้ย
เฮ้ยไอเป็ดนี่ไก่บ้าไก่บ้า
ไหนอะลูกเจี๊ยบอยู่ไหนป้อง
ไปเลย
ลูกเจี๊ยบอยู่นู่น
อยู่ไหน
อ่ะป้องก็มาจับลูกเจี๊ยบสิครับ
ต้องเข้าไป เดี๋ยวกำลังล่อไก่อยู่เนี่ย
จะจะจะไล่เป็ดไอ้ พวกนี้ไปมันจะได้ไม่ต้องยุ่ง
มันก็ไปแล้วไง ป้องก็มาจับเร็วไปช่วยเกลจับ
ป้อง เดี๋ยวกำลังไล่ไก่อยู่เนี่ย
เอาไปเร็วจับ
เดี๋ยวกำลังแกล้งไก่อยู่ป้องเร็วจับลูกเจี๊ยบเร็ว
ป้องไปจับเร็ว
เดี๋ยวกำลังแกล้งไก่อยู่
ป้องป้องไล่มันออกไป
ป้องลูกเจี๊ยบอยู่ตรงนี้
เร็วๆป้องเดี๋ยวกำลังเอาไก่ออกอยู่เร็วมาจับลูก
ป้องมาเร็วอยู่มุมนี้
อยู่ไหน
เจี๊ยบ
นี่มุมนี้เลย
จับเลยเอามือจับเลยป้อง
ไม่ถึงไม่ถึง ป้องต้องเข้ามาใกล้ๆ
มือจับเลย ป้องจับมือเลยจับตัวมันเลยเร็วๆ
ป้องไปไม่ได้
ติดเกลอยู่ไง เข้าไปไม่ได้
เหรอ ป้องมาไล่ไก่มาจับมาจับไก่ตรงนี้มา
อ่ะมาเจอ
จับไว้อย่างนี้นะ
อ่ะ
แกจับลูกเจี๊ยบเอง มดมุนไป
ไม่ให้ไก่ออกอ่ะทำไมก็ได้ไม่ให้ไก่ออก
มดมุน มดมุน
มาละออกไปได้
มดมุน
เอาเร็วจับมากี่ตัวจับมากี่ตัว
เก็บเปิ๊บ
เอ้ยเร็วๆเกล
ถ่ายรูปอาหารเป็ดด้วยสิ
ไม่ได้เลยอ่ะ
ได้เดี๋ยวถ่ายได้ไหมเกล
ไม่ได้ป้อง ไม่ได้ก็ตอนแยกที่ไหนอะ
น้อยนี่อะไรเนี่ยอาหารแขกอะไรครับ
อาหารเป็ดครับ
อาหารเป็ดเหรอครับ แล้วไก่กินด้วยป่ะ
ทุกตัวกินหมดเลยแต่ลูกเจี๊ยบไม่กิน
อ๋อแล้วลูกเจี๊ยบกินอะไรครับ
ลูกเจี๊ยบไม่ได้กินไงเลย
ทำไม่ได้ป้อง
ลูกเจี๊ยบไม่กินอะไรไง
เอาไม้นี่ไป
อืมครับแล้วเขาไม่หิวเหรอ
ครับ ยังไงหิวก็กิน
ไม่ได้ไม่สำเร็จ
เกลจับได้หรือยัง
เอง ไม่ได้เลยฉันก็ตัวไม่สำเร็จเลย
ทำไมไม่สำเร็จมันหนีไปแล้วเหรอ
มันอยู่ใต้กรงเนี่ยมันอยู่ใต้กรงเนี่ย
ตอนนี้ไปไหนแล้ววะ อ๋อมันหลบใต้กรงมันรู้ว่าเราเข้าไปไม่ได้แล้วล่ะ
ต้องเอากรงออกสถานเดียวต้องปิดฝาต้องปิดกรงนี้ให้ได้ต้อง
ป้องป้องป้องออกมาก่อน ป้องออกมาก่อน
จะรู้ว่าต้องทำยังไง
ทุกเช้าเนี่ยทุกคืน
จะรู้ว่าแค่ต้องปิดกรงอ่ะ
มันจะ
นั่นป้องจับเลย
ป้องใช้มือจับเลยลูก
ใช้มือจับเลย ไม่ไม่ไม่มีใครช่วยช่วยถือให้บ้างเลยเหรอ
เขาก็วางไว้ไงก็วางไว้ครับ
เป็นไงอยากจับก็ลองจับได้นะ
อืม ให้ให้เฮียป้องจับนะ
ไปหมดแล้ว
ไปหมดละ
นั่นไปแล้วทางนู้น
โธ่ อ่ะไป
เอาไม้คืน เอาไม้คืนป้าจะไม้ตี อ่ะป้อง ตีตัวไก่นี่ ไม่เดี๋ยวป้าจะเอาอันนี้ป้าจะเอาอันนี้
ลองใช้ไก่
นี่อันนี้ตีไก่เก่ง
ยังไงอยู่นู่น
โอ๊ยตีไม่ได้สักทีป้อง เล่นไม่ได้แล้วล่ะไม่เล่นดีกว่าจับยาก
อ้าวไม่เล่นละ
เกมปุ๊กมาช่วยเร็ว
ไม่เอามันแคบ
มาเร็วเกมก็มาช่วยเลยดิ ป้องไล่ตีไก่ไว้
สามคนเนี่ยไหวอยู่
อยู่นะ
<laughs> แล้วเกมเกมไม่ช่วยเหรอ ตายละ เกมเอ้ย
เก
โอ้ย
เกมต้องมีไม้
เกมไม่ต้องหรอกเกมกันไว้ก็พออ่ะเกมเข้าไปช่วยสิ ทำไมอ่ะ
ทำไมเกมเกมกลัวตรงตรงแบะแบะ
จับลูกเจี๊ยบไว้ป้อง
ต้องทำไม ทำไม
ดูก้นเลย
จำไว้ว่าตัวเองจึงเงินเงินมา
ขอเล่นลูกเจี๊ยบบ้าง
เงินมา
จับได้ยัง
ไปหมดแล้ว
เอ้า
แม่ไก่ขี้ดุ
เขาก็ต้องห่วงลูกเขาเป็นเรื่องธรรมดาไหมเกล เอาเกมจับแล้ว
ไอไอตัวนั้นชอบ จิกอะ
ตัวไหนตัวใหญ่เหรอ นั่นไปแล้วนี่ไงไปแล้วไปแล้วเนี่ยอยู่นู่นอยู่ตรงนู้น เห็นยัง
โอ๊ยออกไปแล้วอะ เดี๋ยวก็ช่วย ต่อเอง เดี๋ยวก็ต่อให้
โอ้ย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 
ให้ไก่หาย
จะเอาลูกเจี๊ยบ
แต่ว่าต้อง
เจ้าตะกี้เขาที่เกือบหนีไป ป้องเข้าไปเลย เอ้ากันมันไว้เร็ว
ตั้งละมั่ง
ไม่ถึงหรอก
เข้าไปจับเลย เขาไม่ได้ต้องติดเป็ดพวกนี้เนี่ย
อ่ะป้องข้ามมาเข้ามาข้ามตรงไปดิ
ก็เดินเข้าไปไง
มดดาบะ
เออ
เหมือน
ป้องดันดันป้องดันมันออกมาลูกดันมันออกมา
เด้
ออกไป
เออเอาไปป้องเข้าไปเร็วป้องเข้าไปเร็ว
ออกไปออกไป
เออเอาไปไปจับจับ เร็ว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  เอาใส่กระมังไว้ใส่กระมังไว้
ได้หนึ่งตัวละก็ยังดีกว่า บัดกล้อง
เอาแค่ตัวเดียวเหรอเอาอีกเปล่า
เกม ตัวเดียวละไม่ไหวละ
เดี๋ยวเปิดประตูให้
อย่างน้อยก็ได้นะ จับตัวเดียว
เอาช่วยกันปิดกรงด้วยนะ
ยังไงก็ได้หนึ่งตัว ปล่อยมันเลยเหรอ
อ่ะไปไปน้องเกมถือไปลูก
ไก่ถอดรองเท้าเลย
ไปไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไม่ถอดรองเท้าดิผมถอดครับอาจจะมีบุ้งก็ได้นะ ว้าผมกลัวบุ้ง อาจจะมี
จับออกไปเลย
บุ้ง แกว่าอยากลองจับมันอ่ะ
สกปรกหน่อยนะ
ปล่อยปล่อยมัน ช้าแล้ว
มีชื่อเปล่ายังไม่ได้ตั้ง
ไม่รู้ ไม่รู้จักชื่อมันเลย
ยังไม่ได้ตั้งเนาะไหนขอดูใกล้ๆหน่อย
เออกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไปหาแม่ไปหาแม่เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
โอ้ยเร็วมากเลยเร็วมากเร็วมากเร็วมาก
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ เจี๊ยบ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  เจี๊ยบเจี๊ยบ ภารกิจภารกิจวิ่งวิ่งจับเจี๊ยบเจี๊ยบ
ยังไม่ทันได้เอาลูกเจี๊ยบมาเล่นเลยต้องเลิกเล่นแล้ว โธ่
ถ้ามันอยู่ในน้ำทำไมป้องมัน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันจมน้ำ
มันอยู่จมมันอยู่ในน้ำปุ๊บตายปั๊บเลยนะ ครับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย